มา มา เซิญแซ๊บนำกัน มาเด้อ เซิญแซ๊บนำกัน ขมเป็นตาหน่าย ขมจนยางเด้าพู้นละ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บความนัวกับ อบต. โชค พาสะแตก มื้อนี้ได้ลาบงัวแซ่บๆ หรือก้อยซี้นอันเดียวกันเด้อครับผม เป็นก้อยซี้นดิบเด้อมื้อนี้ แซ่บๆ เลย ขมอำลำ หวานจ้วยๆ ส่วนกับแกล้มก็มี โอ้ ผักหลายอย่างมื้อนี้ครับ ผักทั่วทีปเลยมื้อนี้ นับบ่ถ้วนเลย มา มา เซิญแซ๊บนำกัน ซาลาลา ก่อนที่สิแซ่บ จวด กึบ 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 โอ้ คักๆ มื้อนี้ โอ้ ฮ้อนท้องวาบโลด มื้อนี้หวานปากอีกแล้วมื้อนี้ครับ มา มา ขอลองเบิ่งคำแรกก่อนเนาะ คำแรกแหกหมานเลย คำใหญ่ๆ เลย มา มา เซิญแซ๊บนำกัน หวาน ขมอำลำครับผม แซ่บเลย โดนๆ ได้กินเทื่อเนาะ เซิญแซ๊บนำกัน โอ้ รสชาติขมดีขนาดเลยครับ ขมจนยางเด้าพู้นละ แซ่บแซ่บ โอ้ย คำใหญ่เลย <laughs> เอามือหยุมเลย หิวข้าวจนมือสั่น เพื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะ เฮ็ดกันเป็นชั่วโมงพุ้น เพื่อสิแล้ว อันนี้กินกับมะระด้วยบัดเนี่ย มะระขี้นก เชิญแซบนำกัน คำเข้า คำเข้าก็จนได้โจม โอ้ มือจนสั่นเนาะ หิวหลาย แซ่บ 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 ลาบงัวขมๆ กับมะระขี้นก มาเด้อ เชิญแซ่บนำกัน โอ้ ขมเข้ากันดีขนาดเลยครับ อำลำเลย เบิ่งคำเข้าคำเหนียว มาเด้อ เชิญแซ่บนำกัน โอ้โห สุดยอดเลย ขมเป็นตาหน่าย ขมเป็นตาหน่าย ขมจนย่างเด้าพู้นละ รสชาติหวานๆ ขมๆ เซิญแซ๊บนำกัน สูตรนี้ใส่ปลาแดกนำเด้อครับ ส่วนใส่คำใหญ่ๆ เลย บักเผ็ดหลอ คำนี้ตักใส่บักเผ็ดใส่พร้อม เซิญแซ๊บนำกัน แซ่บ โดนๆ ได้กินเทื่อเนาะ แซ่บหลายครับ แซ่บ โอ้ คักๆ ครับผม แซ่บบ่แม่นแซ่บธรรมดา แซ่บเทิงหิวข้าวพร้อมบัดนี้ แซ่บอีหลีอีหลอ จั่งใดคลิปนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์ โอ้ จนเอื้อม หรือติชมให้นำแหน่ครับ เพื่อที่ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ